สวัสดีท่านผู้บริหาร และเพื่อนๆพนักงานทุกๆคน ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องขอลาเพื่อนๆชาวการไฟฟ้าทุกๆคน 30 กันยานี้นะครับ ผมได้บรรจุปี 2529 เป็นพนักงานช่างระดับ 2 ครับ ก็ได้ให้มาบุกเบิก เปิดสำนักงานการไฟฟ้าใหม่ที่นรพ.อำเภอตาลโต นรพ.ก็คือหน่วยบริการผู้ใช้ไฟนะครับ เข้ากับการทำงานใช้ชีวิตคนเดียว ทำงานคนเดียวสมัยนั้นเนี่ยมันต้องมีรถส่วนตัวรถมอเตอร์ไซค์นะครับใช้กับงานกฟผ.ช่วงแรกที่เราใช้รถส่วนตัวนี่เราใช้ซ่อมไฟติดมิเตอร์จดหน่วยเก็บเงินทุกอย่างครับรับผิดชอบในเรื่องของการไฟฟ้าทั้งอำเภอด้วยตัวคนเดียวนะครับเราถามว่าซ่อมไฟทำอย่างไรซ่อมไฟคนเดียวอยู่เวร30 วันเลยครับอยู่เวร30 วันก็คือว่าเสียสละให้กับการไฟฟ้าก็นี่เป็นอีกหนึ่งภาคภูมิใจนะครับที่เสียสละตรงนี้ให้กับการไฟฟ้าซ่อมไฟอย่างไรครับก็คือสายขาดขึ้นเสาสมัยนั้นคนงานไม่มีก็ต้องต่อสายคนเดียวต่อสายขาดคนเดียวต่ออย่างไรเราก็ต้องเอามวลชนสัมพันธ์เอาชาวบ้านเข้ามาช่วยก็สมัยก่อนอุปกรณ์สื่อสารต่างๆโทรศัพท์นี้ไม่มีนะครับก็จะได้รับหนังสือเวียนระเบียบการก็ต้องเข้าไปรับจากจุดรวมงานที่จังหวัดเดือนหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ครั้งเข้าไปติดต่องานได้ปรับเป็นระดับ 3 ปีพ.ศ. 2540 ก็ทำงานอยู่เป็นพนักงานช่างระดับ 2 อยู่ถึง 11 ปีได้อยู่ที่การไฟฟ้าอำเภอตาลโตรวมทั้งสิ้น 28 ปีก็อยู่ที่บรรนังตารวมแล้วก็ทั้งสิ้นก็ 7 ปีปฏิบัติงานให้กับการไฟฟ้ารวมทั้งสิ้นก็ 35 ปีก็ขอขอบคุณผู้บริหารที่คอยชี้แนะขอขอบคุณเพื่อนพนักงานทุกท่านที่คอย support ที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาขอบคุณกฟผ.ที่ให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกับชีวิตกับผมให้ดำรงอยู่ได้ถึงปัจจุบันนี้ให้เงินให้บ้านให้รถให้ค่าใช้จ่ายในครอบครัวให้ค่าขนมเลี้ยงดูลูกค่าขนมลูกไปโรงเรียนจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายวาระสุดท้ายของการทำงานของกระผม ความภาคภูมิใจที่ผม ได้ ทำงานอยู่ ในกรอบ ในระเบียบในวินัย ตลอดมาจนถึงวาระสุดท้าย ของการทำงานปัจจุบันนี้ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจก็คือได้เป็นตัวแทนระดับเขต ไปเสนอผลงาน QC ที่ส่วนกลาง และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจก็คือ ได้ทำกิจกรรมของกพ กิจกรรม5ส ได้รางวัลดีเด่นถึง3ปีซ้อน ก็ขอฝาก ข้อคิดครับ คนทำผิดต้องชี้แนะ คนทำดีต้องชมเชย เพื่อนๆจงมีความอดทนอยู่ในกฎ ระเบียบ วินัย ให้มีความรักความสามัคคี ความเสียสละ ติดขัดสิ่งใด ก็ใช้สติ ในการแก้ปัญหานะครับ จงมองปัญหา ให้เหมือนดั่งเมล็ดทราย ถึงจะมากมายแต่เมล็ดทรายก็เล็กนิดเดียว ผมเชื่อครับว่ามันจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ไปได้
วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป สุขสดใส ไม่เคยเดินตาม วันเวลาหมุนเปลี่ยนโมงยาม ตามทับถมแต่ความทุกข์ทน ในเวลาเหงาเปลี่ยวกำมล เอาความฝันของฉันต่อเติมบางเวลาได้มาช่วยเสริม สารเป็นความสดใส ไม่มากมายให้แค่นี้ ฝัน นั้นล่องลอย ดุจหิ่งห้อยแสงริบหรี่ ฝันนั้นยังมี สิ่งสดใสในคืนเดือนดับ รอตะวันรุ่งรางจะลาลับไม่รบกวน ยามคุณราวรันจวน ก็จะหวนแสงหิ่งห้อย รอยเรื่องรองในคืนข้างแรม